โอ้โหตรงเลยโอ้เฮลั่นเลยเฮลั่นเลยครับ เกิดอะไรขึ้นกับคณะนางรำเนาะครับก่อนที่จะไปรำที่หน้าองค์ปู่เจออะไรเข้าไปที่ เรียกอะไรครับคุณพี่ คุณครูที่รัก เรียกอะไรครับ
แต่ว่าให้หมู่เบิ่งมันเป็นเลขหยัง
เก้าสองบอก
ห้าอะไรนี่ เคยเห็นหยังสม
เอาเห็นเป็นเลขอะไรเอา
เบิ่ง เห็นไหมเลขเก่าไปเลยเห็นไหม
อ่าเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับเด้อ คุณครูชี้มาตรงจุดนี้
มันหันหัวลงมันจะเป็นหกบางเลยมันหันหัวขึ้นไหม
เนี่ ยเอา
เก่าเก่า
เก้าสี่
เก้า
เก่ายังเอา มีแต่เก้านี่ห้าเก้านี่ไหมห้าเก้านี่ไหมห้า
อืม เอา
นี่ห้านี่
อืม
นี่เก้านี่ไหม
เอา
เห็นเก้านี่เห็นไหม
เห็นไหม
ก็เห็นสี่ไหม
นี่เลขห้านี่ไหมเอ้านี่หนูเห็นเป็นเก้าเป็นเก้ากับหนูไหมนี่นี่นี่ตรงเล็บหนูนี่สีขาวๆนี่ไหมเก้านี่ตัวนี้เลขห้าไหม
เอา
สองสามสี่ไหมผมเห็นไหม
โอ้เห็นคนละตัวเลย
เนี่ย สอง
หนูไม่รู้หนูเดินมาหนูก็ลูบเล่นลูบเล่นลูบไปลูบมาหนูก็
เห็นเลย รูปไปรูปมาเห็นเลย
กุมารนั่นคนเสื้อแดงแล้วว่ากุมารไปหาเล่า
อืม
นี่ไงเห็นไหมนั่นเจ้าดูเป็นอะไรเอาเจ้าดูเป็นอะไรแต่ว่าวงเป็น
เอาแล้วครับเอาแล้วครับโค้งสุดท้าย
สองสามสี่สอง
กุมารีให้โชคแล้ว
เนี่ยวงเห็นได้เลย
เอา เป็นเลขเก้าห้าเก้าเนาะ ห้าเก้าห้าเก้า
นี่มาเบิ่งเลยเนี่ย
สี่เก้าห้าเก้า
เป็นที่เปิดบ่ สองห้าสี่นี่ มันแจ้งค่าสิ
เป็นคาบของไอหมอกครับ
นั่นน่ะ
เป็นคาบทูบครับเขียนเนี่ย เอาขยายดูจะชัดว่าเห็นเป็นเลขอะไร
มันแล้วแต่ดวงตัว
อืม
เนาะ
อ่ะคณะคุณครูเห็นตัวเลขชัดๆนะครับห้าเก้าชัดๆที่กุมารเลยครับเด้อเดี๋ยวก่อนที่คณะครูจะไปรำที่หน้าองค์ปู่นะครับเห็นเลขโผล่ ที่กุมารีนะไปดู
ลูกสาว
นางรำกันต่อเลยดีกว่าว่าไงครับเนี่ย
ลูกสาวมันเนาะไหวไหวเนี่ยไหวกุมาร ไหวแล้วตามือมาฝันเกี่ยวทุกคืน
ฝันเห็นทุกคืนเลย
ฝันทุกมือเลยแล่นไปเล่นน้ำ
อืม ฝันว่ายังไงเรื่อง
ซี่มือหามือฝันเห็นตลอด
ฝันเห็นกุมารีนี่นะ
เออ
ฝันเห็นกุมารนี่นะ
ฝันเห็นตลอด
อืม
วันนี้เพิ่น
อืม
เพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้จักอันโตอัน อย่างก็จังว่าสี่เก้า
สี่เก้าชอบสี่เก้าเนาะ
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้สี่เก้า
อืม เมื่อกี้ก็เห็นเห็นสี่เก้าห้าเก้าเนาะ
ฝันเห็นฝันเห็นคักเห็นแน่ ฝันเห็นหยังก็ฝันคักฝันแน่ฝันซุมื้อแหม
อืม
เนี่ยอยากอันเนี้ย
นี่ไง
ครั้งที่แล้ว
เออ
มา ทาแป้งเอ้ยไม่ใช่ทาแป้งไอ้
ทาแป้ง
รูปแป้ง แล้วก็เลยบอกน้องเขาว่า จะซื้อขนมมาฝาก
ก็เลยได้ซื้อมาฝาก
อืมแล้วก็ได้ขนมแป้ง
ก็เลยซื้อขนมมาฝาก
อ๋อนี่ขนมของน้อง
ตั้งแต่วันนั้นที่มาวันที่สิบใช่ไหม
ครับ
ฝันทุกมื้อแหม
ฝันทุกคืนฝันฝันเห็นเด็กทุกคืนเลย
อืม ฝันเห็นเด็กทุกคืนเลย ก็เลย
แล้วก็เด็กเยอะมากด้วยนะ
แล้วมั่นใจเลขตัวไหนเอ่ย
เหมือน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 กับ เหมือนกับเราไปประกวดนางงาม
คนก็ซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่ล่ะ
อืม
แล้วให้เด็กมาเลือกเราอย่างเงี้ยเขาก็จะเด็ก
อืม
แต่เจ้าสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ก็จะวิ่งเข้ามาหาเรา
อืมอืมอืมเป็นความเชื่อเนาะ
เป็นตา
แล้วมั่นใจเลขตัวไหน
ไม่รู้อันนี้คือ อันนี้เพิ่งจุดขอน้องวันนี้ค่ะ
หกสองห้าโอ้
หกสองห้า
นี่นะครับน้องเขาเออคุณพี่เขาจุดตรงที่กุมารีนะครับเด้อได้
ไปตัวไหนล่ะ
หกสองห้า
ก็ตัวเดียวกันกับของอาจารย์
อืม
สองห้า
แค่กับหัวแค่นั้นเองเนาะ
ของเพื่อนนั่น
ของเรา
ทูบบ่
ทูปอาจารย์บ่ทูปอาจารย์สามเก้าสองครับ สามเก้าสองเอ้าโชคมันหมานะครับเด้อ อ่านางรำเป็นครูนะครับนี่คุณครูทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ ครูวิชาการใช่ไหมครับเอ้ยไม่ใช่ครูชำนาญการนี่เขาเรียกอะไรเนี่ย ครูวิชาการนี่อะไรนี่เนี่ย ก่อนที่คุณครูนะครับคณะคุณครูจะมารำนะครับเนาะ เห็นตัวเลขโผล่ที่กุมารีครับเด้อ ชัดๆเลยครับ
เดี๋ยวลงเพจก่อนดีกว่าเผื่อมันติด
เผื่อมันติดด้วยมันพูดไม่เข้าหูเลย บิดก่อนกัน
แม่ไปถ่ายข้างหน้า
เขาเป็นยัง ถ้าเพิ่นฟ้อนมันสิเครื่องเขาเจ้า เพลงนี้ก็เป็นแต่มีลิขสิทธิ์
ต้องปิดไมค์ไว้ผม
อืม กลัวต้นเสียงร่องอ่ะ
ไม่น่าติด ไม่น่าติด
เอาลงเดี๋ยวมาเช็คดูดิ
ไม่ติดไม่ในนั้นมันดูไม่ได้ ต้องดูใน YouTube ถ้ามันมีลิขสิทธิ์มันจะขึ้นบอก
ก็เอาเครื่องนี้ออกมาดูหลังบ้านดิ
เพจมันดูไม่ได้
อืม
อันตรายอยู่เลย
เนาะติดก็ติดแล้ว เดี๋ยวจะขาดอรรถรส
อย่าไปเคลียร์กันยัง เก้าเจ็ดแล้วบุมัน มึงบอกกูได้ป่ะว่าเห็นกูที่บอก
อืม
ปู่ย่าเจ้าลูกเข้ามาขอพรกราบพนมชุลีกรกราบบิงบอนต่อองค์ปู่ย่า หลังจากเมื่อนี้ขอ
ทักยังวะ คณะครูจังไหนวิว คณะคุณครูนี่แหละไปงานไปงานวันครูมาแวะมาเออก็เลยขอร้องให้ ขอให้ลำก็ลำสวยทำมันนี่
เนาะลำสวย
เออ
แต่ผู้หนาสดชื่นผู้เนาะหันเจ้าเรียนมาเนาะ
อืม ก็ลำสวยครับมันนี่
จ้าลำลำสวย คล้ายๆ
อ้าวโอ้ขอโชคขอลาภเลยครับเด้อเอาใครเป็นหัวหน้าจับลูกปิงปองให้สักสามตัวนะครับ
แน่ค่ะ
ครับ
ครับผม จับลูกปิงปองนะครับ
ห้า
ห้า
ห้าโพโล
อย่า อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ฮะ
อย่านะอย่ามีเก้านะ
ขอขอเอาลง
ใส่เข้าไปครับใส่
ใส่เลยครับใส่เลย
ขอเป็นห้าหกซะ
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะเอา
คนที่ลูกได้ยินแต่ว่าห้าหกเลย
อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย
มาเร็วเฮ้ยค้นที่เขาลูกแล้วเขาบอกแล้ว
โอ ย
อย่ามานี่เป็นห้าหกนะ
โอ้โห เดี๋ยว
เฮ้ยคนที่เขาลูก
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลย มีคนกระซิบบอกว่าห้าหกหกหก
ไป
โอ้ยคนที่
สาม โอ้โหตรงเลยเออเฮลั่นเลยเฮลั่นเลย
มีคนบอกว่าห้าหกก็ห้าหกจงมาห้าหก
โอ้โห เออ
ถึงลาก็ซื้อหลายแล้วบางดา
ก่อนที่จะมาลำ ก่อนที่จะมาลำ
เลย
ก่อนที่จะมาลำไปดูที่
สุดยอดเลยพี่บอกแล้วห้าหก
อ่ากุมาร
บอกแล้วข้างล่างเด้อไม่ใช่ข้างบนนะ
ห้าเก้าหกเก้าโอ้โห ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้อืมสุดยอดตรงเป๊ะเลย
จะบอกให้ คนที่ลูก มีคนมีผู้ต้องพูด
อืม
มีต้อง
เดี๋ยว โอ้โหเฮลั่นเลยคุณพี่ ครับกับครับโอ้โหลำสวยมากแล้วก็บอกว่า แล้วบอกว่าลำไม่เป็น แล้วก็บอกว่าลำไม่เป็น อืม เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะพอดีที่บ้านแฟนฝันได้ตัวนี้พอดีเลย
แล้วก็
ตัวตรงๆเลย
แล้วก็ไปรูปไปเห็นตรงกุมารด้วย
กุมารด้วย
แล้วติดความฝันด้วยโอ้เฮลั่นเลยโอ้สุดยอด
ห้าเก้า
ห้าเก้าตรงๆเลยเอ้าขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสุดยอด โอ้ ตรงความฝันเลย โอ้โหเอ้าเอ้าโชคดีเด้อครับเด้องวดนี้